ทำไมทรัมป์ถึงต้องการกรีนแลนด์ เกาะนี้สำคัญกับสหรัฐแค่ไหน ตั้งแต่สมัยดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐครั้งแรก โดนัลด์ ทรัมป์เคยสร้างความฮือฮาไปทั่วโลก หลังแสดงความสนใจจะซื้อกรีนแลนด์จากเดนมาร์ก ตอนแรกหลายคนมองว่าเป็นแค่เรื่องพูดเล่น แต่เมื่อมีรายงานจากทำเนียบขาวหารือกันอย่างจริงจัง รัฐบาลเดนมาร์กจึงออกมาปฏิเสธทันที พร้อมย้ำว่ากรีนแลนด์ไม่ได้มีไว้ขาย กระทั่งเมื่อทรัมป์กลับมาดำรงตำแหน่งอีกครั้ง เขายิ่งย้ำชัดเจนว่ากรีนแลนด์คือหนึ่งในประเด็นสำคัญด้านนโยบายต่างประเทศ ทั้งการกล่าวต่อรัฐสภา สนับสนุนให้ชาวกรีนแลนด์กำหนดอนาคตของตนเอง รวมถึงท่าทีแข็งกร้าวของสหรัฐบนเวทีโลกช่วงหลัง ทำให้หลายฝ่ายเริ่มมองว่า เรื่องนี้อาจไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ แล้วเหตุผลอะไร ที่ทำให้ทรัมป์ให้ความสำคัญกับกรีนแลนด์ขนาดนี้ ข้อแรก กรีนแลนด์มีขนาดใหญ่แต่คนอยู่น้อย กรีนแลนด์เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในโลก พื้นที่มากกว่าประเทศไทยเกือบสี่เท่า แต่มีประชากรไม่ถึง หกหมื่น คน ในสายตาสหรัฐ นี่คือดินแดนที่ยังมีศักยภาพในการพัฒนาอีกมาก ข้อ สอง ทรัพยากรมหาศาล กรีนแลนด์อุดมไปด้วยแร่หายาก น้ำมัน และก๊าซธรรมชาติ แร่หายากคือหัวใจของเทคโนโลยีสมัยใหม่ ตั้งแต่รถยนต์ไฟฟ้า ชิป กังหันลม ไปจนถึงอาวุธทางทหาร การเข้าถึงทรัพยากรเหล่านี้จะช่วยให้สหรัฐลดการพึ่งพาต่างชาติ โดยเฉพาะจีน ซึ่งเป็นผู้ครองตลาดแร่หายากของโลก ข้อ สาม ความสำคัญทางยุทธศาสตร์ กรีนแลนด์ตั้งอยู่ระหว่างอเมริกาเหนือกับยุโรป และคล่อมเส้นทางเดินเรือสำคัญ พื้นที่นี้มีบทบาทสำคัญในการตรวจจับขีปนาวุธ และภัยคุกคามจากรัสเซีย จีน หรือเกาหลีเหนือ บนเกาะยังมีฐานทัพและระบบเรดาร์ของสหรัฐอยู่แล้ว ซึ่งถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ระดับโลก ข้อ สี่ สมรภูมิอำนาจใหม่ในอาร์กติก ไม่ใช่แค่สหรัฐที่สนใจกรีนแลนด์ รัสเซียเร่งเสริมกำลังทหารในอาร์กติก ขณะที่จีนแม้ไม่มีพรมแดนติดกรีนแลนด์ แต่ประกาศตัวเป็นรัฐใกล้อาร์กติก และใช้การลงทุนเป็นเครื่องมือขยายอิทธิพล สหรัฐมองว่าหากปล่อยให้จีนเข้ามามีบทบาท แม้ในเชิงเศรษฐกิจอาจพัฒนาไปสู่ความมั่นคงในระยะยาว ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องสกัดตั้งแต่ต้น ทั้งหมดนี้อธิบายได้ว่าทำไมกรีนแลนด์จึงมีความสำคัญต่อสหรัฐอย่างยิ่ง แต่คำถามสุดท้ายคือ เหตุผลเหล่านี้คุ้มค่าหรือไม่ หากต้องเสี่ยงสร้างรอยร้าวกับพันธมิตรยุโรป คำตอบของเรื่องนี้มีเพียงคนเดียวที่รู้ดีที่สุด ก็คือโดนัลด์ ทรัมป์